สวัสดีค่ะ DIY Mine Handmade ค่ะ วันนี้จะมาทำเหรียญโปรยทานหัวใจกุหลาบให้ดูค่ะ ก็จะเป็นรูปแบบแบบนี้นะคะ ก็จะเอาสีให้ดูนะคะ ก็จะให้ดูนะคะหลายๆสี ก็แล้วแต่เพื่อนๆชอบนะคะ ก็ใช้ริบบิ้น2ส่วนนะคะ อันนี้ที่ใช้เป็นริบบิ้นเบอร์2เนื้อทรายค่ะ ส่วนแรกสีขาวอันนี้นะคะ ตัดความยาวอยู่ที่ 14 นิ้วค่ะ 4 เส้น แล้วก็ส่วนที่2 อีกสีหนึ่ง ตัดความยาวอยู่ที่ 10 นิ้วใช้ 4 เส้นค่ะ ก็เริ่มจาก นำริบบิ้นมาซ้อนกันนะคะ ทั้ง4เส้น แล้วตัดปลายริบบิ้นให้แหลม เพื่อง่ายต่อการสอด ตัดในลักษณะแบบนี้นะคะ แล้วก็พับทบเข้ามา ประมาณสัก 4 นิ้วนะคะ พับทบเข้ามาประมาณนี้ค่ะ แล้วก็กดให้เป็นรอยเลย แล้วก็ขึ้นฐานนะคะ เราจะนำส่วน แถบด้านสั้นนะคะ ให้อยู่ด้านหน้าเสมอ เราก็จับริบบิ้นมา1เส้นแบบนี้ แล้วก็เส้นที่2ทำแบบนี้ค่ะ คล้องไปที่เส้นที่1เส้นที่3คล้องจากด้านล่างขึ้นมาข้างบน และเส้นสุดท้ายเส้นที่4สอดเข้าห่วงของเส้นแรก แล้วทำแบบนี้นะคะ ดึงปลายริบบิ้นเส้นที่3ลอดห่วงออกมา จากนั้นดึงให้กระชับเป็นสี่เหลี่ยม ในขั้นตอนนี้เราก็จะวางเหรียญลงไป เสร็จแล้วเรานำริบบิ้นเส้นสั้นด้านบนนะคะ พับลงมาแบบนี้ แล้วก็เส้นสั้นทางด้านขวามือ พับไปทางซ้ายมือ เส้นสั้นด้านล่างพับขึ้น และเส้นสั้นด้านซ้ายมือ สอดเข้าช่องนี้ค่ะ แล้วดึง แล้วก็กดให้แน่นเลยค่ะ พอได้แบบนี้แล้วนะคะ ก็พลิกมาอีกด้านหนึ่ง ก็เก็บเส้นสั้นค่ะ สอดเข้าช่องตาม แนวนะคะ ทั้ง4ด้านเลย พอได้แบบนี้ก็พลิกกลับมาด้านเดิมค่ะ แล้วก็เราจะเริ่มจากเส้นที่อยู่ด้านบนก่อนนะคะ โค้งลงเข้าหาตัว แล้วก็บิดริบบิ้นไปทางด้านขวามือ แล้วโค้งลงเข้าหาตัว เป็นลักษณะกรวยแบบนี้ค่ะ แล้วก็สอดเข้าช่องนี้ ช่องนี้นะคะ ช่องที่อยู่ทางด้านขวามือ ก็ทำแบบนี้ทั้ง4มุมเลยค่ะ งอริบบิ้นลง แล้วก็ เฉียงไปทางขวามือ แล้วก็โค้งลงเข้าหาตัว แล้วสอด พอสอดเข้าทั้ง4มุมแล้วนะคะ ก็ไล่ดึงทีละเส้นค่ะ ก็จะได้แบบนี้ ถัดไปเราก็นำริบบิ้น ส่วนเสริมนะคะ 4เส้น ตัดปลายด้านหนึ่งให้เป็นแบบนี้ค่ะ แล้วก็ อีกด้านหนึ่งไม่ต้องตัดนะคะ เราก็นำมาแซมนะคะ ใต้เส้นสีขาว สอดเข้าไปนะคะ ให้เสมอกับแนวริบบิ้น แบบนี้ค่ะ ก็สอดให้ครบทั้ง4เส้น สอดริบบิ้นส่วนเสริมเสร็จแล้วนะคะ เราก็จับ เป็นคู่นะคะ จับเส้นล่างขึ้นมาก่อน แล้วก็จับ เส้นทางด้านขวามือนะคะ มาทับ แล้วก็ถัดไปค่ะ มาทับ แล้วก็ถัดไปค่ะ ทับ พอทับแบบนี้แล้วนะคะ เราก็ รวบค่ะ รวบริบบิ้น มือซ้ายนะคะ ประคองจับแบบนี้ ส่วนมือขวา ก็ จับริบบิ้นทุกเส้นนะคะ ซ้อนกัน แล้วก็หมุน โดยใช้หัวแม่มือนะคะ กด หมุนสัก1รอบค่ะ ประมาณนี้ ไม่ต้อง หมุนให้ตรงนี้แน่นมากนะคะ เพราะเราจะสอดยาก พอได้แบบนี้แล้วนะคะ เราก็ ปล่อยริบบิ้น ทีละ2เส้นค่ะ เริ่มจากปล่อย คู่แรกก่อน แล้วเราก็นำเส้นสีขาวนะคะ โค้งแบบนี้ค่ะ โค้งเข้าหาตัวนะคะ แล้วก็สอด เข้าช่องนี้ค่ะ แล้วดึง คู่ต่อไปก็ปล่อย2เส้น แล้วก็ จับเส้นสีขาว สอดเข้าใต้ช่องนี้ แล้วก็ดึงให้กระชับ ก็จะได้แบบนี้นะคะ ต่อไป เส้นสีชมพูนี้เราก็ วนค่ะ วนไปทางด้านขวามือ จับ รวบนะคะ แล้วก็วนไปทางด้านขวามือสักหนึ่งรอบแบบนี้ค่ะ แล้วก็ใช้ นิ้วชี้นะคะ นิ้วชี้ทางด้านซ้ายมือประคอง แล้วก็นิ้วโป้งทางด้านซ้ายมือ กดที่ตรงกลางแบบนี้ แล้วก็ปล่อยทีละหนึ่งเส้นค่ะ เส้นแรกนะคะ จับบิดไปข้างหลังแบบนี้ค่ะ บิดแล้วสอด สอดใต้นี้ค่ะ เส้นถัดไป ปล่อยมาหนึ่งเส้น แล้วก็บิดไปข้างหลัง แล้วนำปลายริบบิ้นสอด หมุนไปค่ะ ปล่อยมาหนึ่งเส้น งอปลายริบบิ้นไปทางด้านหลัง แล้วสอดในช่องถัดไป เส้นสุดท้ายบิดปลายริบบิ้นไปทางด้านหลังแล้วสอด ก็จัดกลีบให้เท่ากันนะคะ ก็แล้วแต่เพื่อนๆจะชอบนะคะว่าชอบ กลีบ เล็กหรือกลีบใหญ่ ก็ลองจัดดู ขั้นตอนต่อไปก็คือการทำ หัวใจแบบนี้ เราก็จับริบบิ้นเส้นสีขาว เส้นใดก็ได้นะคะ งอลงเข้าหาตัวเองแล้วก็สอด เข้าไปบนกลีบสีขาวอันนี้ค่ะ แล้วก็เส้นถัดไปก็คือเส้นนี้ โค้งลงเข้าหาตัวเองแล้วสอด แล้วก็จัดดูนะคะว่าชอบหัวใจเล็กหรือหัวใจใหญ่ ก็แล้วแต่ ก็จะได้แบบนี้ เราก็ ตัดริบบิ้นส่วนเกินทิ้ง ก็พลิกมาทางด้านหลังค่ะ แล้วก็ ตัดแบบนี้เลย ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะสำหรับหัวใจกุหลาบ ทำไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ลองทำดูนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ